เอาละฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ JeKung CH กันอีกแล้วนะฮะทุย JeKung GameZ Channel นะฮะ วันนี้ผมก็จะมา เออมาพาไปบ้านผมนะคุณเข้ามาโซนสร้างบ้านเนี่ยสร้างแต่ตัวแรกแล้วคุณจะเกิดตรงนี้ใช่ปะล่ะอ่าที่อาจจะดูนะอ่าแล้วคุณก็ แล้วคุณก็ตรงมาเลยตรงมาครับแล้วคุณก็จะเห็น skin พี่ออยเขาสร้างเพื่ออะไรไม่รู้ แล้วก็ตรงมาตรงมาตรงมาแต่ตรงมาเรื่อยๆนะฮะ ตรงนั้นแหละ บินไปเลยตรงไป เนี่ยตรงไปเลยนะฮะ ตรงมาเลยนี่ถ้าคุณเห็นบ้านสีดำคุณถอยมาปุ๊บ ถ้าคุณก็จะเห็นนี่นะฮะ อ่านะฮะนี่ก็คือตรงนี้นะฮะ ฝากกดติดตามช่อง JeKung GameZ Channel ด้วยนะฮะร้อยห้าสิบ sub แจกตอนนี้ตอนร้อยห้าสิบสี่นะ อ่า ร้านขายของ JeKung ขึ้นที่นะครับ ก็จะมีเอ่อของแรกตรงนี้นะผมจะไม่บอกว่าอะไรมาซื้อเอาเอง สเต็กนะหนึ่งชิ้นสิบบาทนะฮะ นี่ทอสหกสิบสี่ชุดหนึ่งร้อยบาท อืมอืมก็คือปีกนะปีกคนซื้อหมดยังวะ ผมจำได้ผมใส่ไว้สองอันอ่า เหลืออันนึงนะฮะ เหลืออันนึง นะอ่าปีกหนึ่งพันห้าร้อยขายเหมือน spawn นะฮะ diamond เม็ดละร้อยยี่สิบบาทนะฮะ อืมเงินที่ผมมีเยอะๆนี่ผมไม่ผมก็ผมจะเติมห้าหมื่นแล้วผมมีหนึ่งหมื่นมั้ง ไม่ใช่เลยอะไรเนี่ย bean cocoa bean เหรอ อ้าวขาย cocoa bean นี่ด้วยนะนี่ cocoa bean นะฮะร้อยสิบบาทต่อหนึ่งอันนะฮะ อ่าวันนี้เป็นแท่ง blaze ป่ะเออที่ผม bug มาได้คืออยู่ดีแม่ง bug แครอทเหรอ ใช่แครอทปะวะไม่ถือว่า อ่ะแครอทอ้าวคนแม่งโอ้โหแค่คนแม่งซื้อหมดเลยคือมันซื้อไปแดกหรือไปซื้อไปปลูก ไก่ ไก่ดิบหรือเปล่า ใช่ปะไก่ดิบห้าสิบอันนะ อะไรทีอะไรอะอะไรนี่คืออะไรวะอ๋อขนไก่นะ อืมตรงนี้คือของแรเนี่ยกล่องนี้กล่องนี้กล่องนี้เป็นของแรนะที่ผมจะไม่ เนี่ยเนี่ยผมให้อ่ะ คุณไปหาแล้วกันมันคืออะไรนะฮะห้าร้อยบาท ห้าร้อยบาทต่อหนึ่งขวดเพราะมันเป็นยาแรยาโหดมาก จะทดลองใช้ดูนะฮะก็คือแอดมินก็ให้มาทางแอดมินให้มา อ่ะ นะคุณคุณกดตีปุ๊บ นี่กระโดดโคตรสูงดูดิ กระโดดโคตรสูงนะวิ่งโคตรไว เนี่ยขูดหินอะมึงเคยดูนะ ขูดโอ้ยโคตรไวดีนะเอาออกก่อนฮะมันจะแบบ bedrock ที่อะไรคือปัญหาง่ายๆคือถ้าเจอ bedrock ปัญหาจะไปขุดเพชรเห็นเพชรอะไรเงี้ยมันแบบแบบเล่นการใช้ใช้โปร เอ็กซเรย์อะไรเงี้ยจะเห็นเพชรอยู่ใต้ bedrock อย่างเงี้ยมันใช้ยานี้ปุ๊บไอ้เหี้ยได้เฉย นะฮะ ก็ shop ก็มาซื้อของก็ได้นะฮะ เนี่ยตรง shop มันก็จะเขียนว่าอย่างนี้นะ เออเออเออ นี่ครับ นี่คือวิธีการขายของนะ ช่องแรกคือว่างห้ามเขียนอะไรเลยกดเว้นมาแล้วก็ราคาแล้วก็จำนวนสิ่งของที่จะขาย แล้วก็ ไอ ดี สิ่งของ ไอ ดี สิ่งของก็ดูที่ไหนคุณถือสิ่งของปุ๊บแล้วคุณเห็นไหม ไอ ดี item ไหมของปีกอันนี้มันเป็น สี่ สี่ สี่จุดศูนย์จุดศูนย์นะ ก็ได้ อ่าถ้าจะติดต่อซื้อยศ ไอ ดี ไลน์ภูมิคราฟหนึ่งสี่สามนะฮะ มา คิวก็ตัวตรงนี้กรุ๊ป เอส วี พี ค่าอะไรอย่างเงี้ย ดูได้มันนี่นะผมก็มีเยอะ อ่า แล้วก็ครับมาครับ อืม ก็เปิดเยอะหาอะไรอ่ะ เพื่อครับอย่าเปิดเยอะครับเดี๋ยวโดนแอดด่าอีกครับ อย่าครับผมแนะนำ อ่าทางด้าน info อ่า info นี่ครับการเติมยศนี่ก็คือนี่เป็นเงินผมไปเติมมาหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยทูนะฮะ อ่าหนึ่งร้อยทูนะฮะ ใครทีพีมาวะเนี่ย อ๋อเพื่อนผมนะเพื่อนผมมันอยู่บ้านเดียวกันกับผม เดี๋ยวผมจะสร้างตึกแล้วก็นี่ก็คือยศนะ ผมเติม เอส วี ไอ พี นะฮะร้อยห้าสิบบาทผมจะไปเติมยศเทพทูมานะฮะ คือยศของผม เอส วี ไอ พี คือทำเออทับไฟล์ทับ ที พี ที พี ไปหาใครก็ได้ไม่ต้องทับ ที พี เอ ให้คนรับทับ เอฟ เอฟ เอ็กซ์ ก็คือซ่อมของทับฟิกนะฮะ วาร์ปก็ นี่จะมีกฎนะ อ่านเอาเองก็ไม่อ่านให้คือล็อกนะฮะ free item ก็จะมีของฟรีให้นะ เอาไปของไปสร้างบ้านนะฮะ shop ก็จะมี นี่ก็คือที่ enchant นะ <coughs> กด enchant ได้เลยนะ พบการเติมเงิน ในเซิร์ฟ นะถ้าคุณคุณมีแร่สมมุติว่านี่เนี่ยตรงคำเขียนคำว่า shop คือ เราจะต้องซื้อนี่คือขายของสมมุติคุณถือเพชรมาถือเพชรมาแล้วคุณก็กดสองทีแล้วขอแล้วเพชรแล้วก็จะหายมันก็เป็นเพิ่มเป็นเงินแทนนะ มาครับ ก็จะพาไปทัวร์นะตรงวัดโซนต่างๆก็ไม่มีอะไร อืม ก็เซิร์ฟนี้มีคนเติมเยอะเหลือเกินนะฮะมันจะเติมนะ เดี๋ยวผมจะเติมเป็นยศเทพทูนะครับแล้วโซนสอง ตี monster ก็จะเป็น ไอเป็นไก่นะฮะ มีไก่กับซอมบี้ได้ตัวละยี่สิบบาทหาของพวกเปิดก็จะเป็นโซนหาของอีเวนต์ก็จะเป็นโซนวัดไปอีเล่นอีเวนต์โฮมโซนสองก็ เป็นที่แบบที่มันเช่าคอนโดนะ สร้างบ้าน นี่สร้างบ้านก็คือที่ผมอยู่สร้างบ้านสร้างบ้าน พี วี พี ก็จะให้ พี วี พี นะฮะ ก็ไม่มีอะไร แต่ห้ามบินนะฮะถ้าบินโดนปลดยศนะเนี่ยดูนี่อ่ะ ห้ามบิน พี วี พี ปลดยศห้ามดักตี พี วี พี ก็คือ เราจะอยู่บนแท่นไปแล้วมันจะห้ามอยู่ใต้แท่นไปอยู่อยู่ชิดแท่นแล้วก็กดห้ามแบบพ้นกระโดดลงมาปุ๊บมันก็จะตีได้เลยห้ามขึ้นกำแพงฟรีมันจะมีกำแพงอยู่นะฮะพี่ภูมิมีตัง เฮ้ยครับอันนี้ภูมิครับดิเออเออ ครับ ดิมโอ N Y ป่ะครับมันนี่เหรอ M นี่เหรอ P O M U O C R A ปุ่มครับ มันนี่ไม่ได้เหรอ เงินผมก็จะมีเงินนะ ก็คือ นะก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะ สำหรับตะลุยเซิร์ฟผมตะลุยเซิร์ฟมาวันพุธกับเสาร์มีกิจกรรม จบกันผม นะฮะถ้าจะไม่ผิดวันพุธ นี้มันจะมีกิจกรรมอะไรสักอย่างนะฮะ วันพุธกับวันเสาร์เท่านั้นนะฮะ มีทุกอาทิตย์แหละจัดขึ้นทุกอาทิตย์นะ ก็ ที่หนึ่งถ้าคนแข่งกิจกรรมแต่ละกิจกรรม ที่หนึ่งคือได้ยศเอสทุยไม่ได้ยศ วี ไอ พี ได้เจ็ดวันที่สองได้เงินห้าหมื่นมั้งถ้าจะไม่ผิด ที่สองได้เงินห้าหมื่น ที่สามได้หนึ่งหมื่นนะฮะขอจบคลิปไปเท่านี้นะ คือมึงรู้ว่ากูมีแล้วแล้วมึงจะออก ออกคลิปใช่ไหมครับ ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะฮะบ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับจุ๊บไปแล้วสวัสดีครับไปแล้ว คือกูต้องได้แบบนี้ก่อนใช่ไหมจบแล้วครับ